รายงานผลการปฏิบัติงานและรายงานการพัฒนางานตามข้อตกลง ประกอบการพิจารณาเลื่อนเงินเดือน ของนางสาวเพชรรัตน์ อ่ำมะมูล ตำแหน่งครูวิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแวงบกไผ่ล้อมวิทยา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขตสอง ข้อมูลส่วนตัว นางสาวเพชรรัตน์ อ่ำมะมูล เกิดเมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยสามสิบห้า ปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี สำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี ครุศาสตรบัณฑิต สาขาวิชาเอกภาษาไทย มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครู วิทยฐานะครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านหนองแวงบกไผ่ล้อมวิทยา องค์ประกอบการประเมินประกอบไปด้วย สาม ส่วนดังนี้ ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ ส่วนที่ สอง ข้อมูลการปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ส่วนที่ สาม รายงานการพัฒนาที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ส่วนที่ หนึ่ง ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้ มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้โดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ มีทักษะ มีคุณลักษณะประจำวิชา และมีสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีการออกแบบการจัดการเรียนรู้ที่ส่งเสริมให้ผู้เรียนมีกระบวนการคิดและค้นพบองค์ความรู้ด้วยตนเอง สร้างแรงบันดาลใจในการเรียนรู้ มีการสร้างและพัฒนาสื่อนวัตกรรมเทคโนโลยี ตลอดจนใช้แหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ สร้างบรรยากาศที่เหมาะสม บ่มเพาะให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม เนื่องด้วยชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีการจัดการเรียนการสอนแบบประจำชั้น ทำให้ครูผู้สอนมีความเข้าใจและใกล้ชิดกับผู้เรียนค่อนข้างมาก จึงง่ายต่อการออกแบบการจัดการเรียนรู้ สามารถจัดทำกิจกรรมการเรียนการสอนหลัก และจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพิ่มเติมได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ สาม ด้านการส่งเสริมและการสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ มีการบริหารจัดการชั้นเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ มีระบบดูแลช่วยเหลือ มีการคัดกรองนักเรียน เยี่ยมบ้าน ประชุมผู้ปกครอง ให้คำปรึกษาและดูแลนักเรียนอย่างใกล้ชิด มีการบริหารจัดการชั้นเรียน โดยใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยในกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีการใช้เทคโนโลยีประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ภาคีเครือข่าย หรือสถานประกอบการ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหาและพัฒนาผู้เรียนต่อไป มีการประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง ชุมชน ในการป้องกันและแก้ไขปัญหาของวัยรุ่น ส่งเสริมการระดมทรัพยากรจากทุกฝ่าย โดยล่าสุดเป็นผู้ประสานงาน โดยได้รับความอนุเคราะห์จากท่านรองหลับในแฟนเพจ และมิสเตอร์เจสันแอปเปิลในการสนับสนุนอุปกรณ์และทุนการศึกษาให้กับนักเรียน ด้านที่ สาม ด้านการพัฒนาตนเอง มีการเข้าร่วมอบรมพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ทั้งในด้านวิชาการ วิชาชีพ ตลอดจนปฏิบัติหน้าที่ต่างๆตามที่ได้รับมอบหมาย โดยในวันที่ แปด กรกฎาคมที่ผ่านมา ได้เข้าร่วมเป็นคณะกรรมการตัดสินการประกวดเรียงความ และมีนักเรียนได้รับรางวัลชนะเลิศ เป็นตัวแทนกลุ่มเครือข่าย เข้าแข่งขันในระดับเขตพื้นที่การศึกษา
ส่วนที่สอง การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ต้องแจ่มชัดโปร่งใสในหน้าที่ ต้องกล้าคิดกล้าทำนำความดี อีกต้องมีจิตอาสามาพร้อมกัน มุ่งผลงานโดยคำนึงถึงคุณภาพ ใจซึมซาบความเที่ยงธรรมนำสร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างสร้างสุขในทุกวัน ดำรงมั่นถึงคุณค่าคำว่าครู เคารพในศักดิ์ศรีที่แตกต่าง ยึดแนวทางถูกต้องไว้ใช้ต่อสู้ จรรยาบรรณสูงค่าน่าเชิดชู เกียรติคงอยู่ของครูดีคือวินัย ส่วนที่สาม การพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาผลลัพธ์การเรียนรู้ของผู้เรียน ประเด็นท้าทายในครั้งนี้ ได้แก่ การพัฒนาทักษะทางภาษาไทยเรื่องประโยค โดยมีที่มาและความสำคัญที่ว่า นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก ยังขาดความรู้ความเข้าใจ ขาดทักษะในการวิเคราะห์หลักภาษาเรื่องประโยค อีกทั้งผู้สอนต้องการที่จะส่งเสริมให้ผู้เรียน มีความรักและชื่นชมในศิลปะวัฒนธรรมอีสาน คือหมอลำ จึงได้นำเนื้อหาเรื่องประโยคมาแต่งเป็นเพลงหมอลำ เป็นการบูรณาการองค์ความรู้สนองนโยบายซอฟต์พาวเวอร์ โดยมีขั้นตอนในการดำเนินงาน เริ่มต้นจากการวิเคราะห์วางแผน ออกแบบการเรียนรู้ จัดทำแผนการเรียนรู้ ทดลองใช้และปรับปรุง นำเข้าสู่การสอน และมีการประเมินผล นอกจากนี้ยังมีการนำหมอลำเข้าไปประยุกต์ใช้กับเนื้อหาอื่นๆ สร้างความสนุกสนานและความรู้ที่ยั่งยืนให้กับผู้เรียน มีการทดสอบความเข้าใจโดยใช้เกม ตามรูปแบบการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning ส่งผลให้ผู้เรียนมีค่าเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติหรือ โอ เน็ต สูงกว่าร้อยละห้าสิบ และมีคะแนนสูงสุดที่ แปดสิบเจ็ดจุดเจ็ดห้า คะแนน ข้าพเจ้ามีความเชื่อมั่นว่า หมอลำ อันเป็นมรดกพื้นบ้านอีสานนั้น สามารถนำมาใช้เป็นสื่อส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ ที่นอกจากจะทำให้ผู้เรียนได้รับความรู้และความสนุกสนานแล้ว เรายังสามารถสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่น อันเป็นมรดกของชาติให้มั่นคงสถาพรสืบไป
ที่ได้ให้เกียรติในการรับชมรับฟังการนำเสนอในครั้งนี้ ขอขอบพระคุณค่ะ